นะคะ
ครับ
จะขออนุญาตให้ นิติกรได้ให้ความเห็นนิดนึงนะคะ
การประชุมข้อมูลต่างๆในการบังคับใช้กฎหมายเนี่ย ตกลงกรณีนักร้องดังโฆษณา
ผิด 4 เรื่อง ข้อมูลไม่เพียงพอ 1 เรื่องค่ะ
อันนี้ก็ เพื่อทราบนะครับอันนี้ในกรณีนี้ไม่ทราบ อะไรครับ ยัง ผมก็ยังไม่ทราบในกรณีนี้เงียบไปแล้วแต่ว่าอยากทราบความเห็นว่าในกรณีนี้เนี่ยมัน
2จังหวัดสงขลานะคะ ก็จะรับผิดชอบในเรื่องของพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นหลักนะคะ ในส่วนของนักร้องลิซ่าใช่ไหมคะที่มีการโพสต์
เรื่องร้องเรียนได้รับการตรวจสอบภายใน 60 วัน 2.2 จำนวนร้าน
ใครเห็นว่า พบเจอไม่ถูกต้องแจ้งฝ่ายเลขาภายหลังได้นะครับ
อันนั้นมีความผิดค่ะ
ติดเนี่ย ก็เป็นการบำบัดรักษาไปเลยค่ะแต่ว่าถ้าผู้ที่ดื่มการที่อยากจะเลิกเข้ามาได้ ผู้ที่ติดเราบำบัด
ในรอบปีที่ผ่านมาจำแนกตามการมีปัญหาภายในครัวเรือนและภายนอกครัวเรือนนะคะ
ดื่มแล้วไม่ขับ ดื่มแล้วไม่บางคนบอกไม่
เป็นการนำร่องแล้วก็คณะอนุต่างๆที่อยู่ในชุดนี้
เพราะฉะนั้นผมไม่แน่ใจในข้อกฎหมายนี่เป็นเมาแล้วไม่ขับหรือว่า มีก็รับทราบนะครับไป 3.2 ครับ
การห้าม ผลิตภัณฑ์ยาสูบนะครับ
ได้จากจุดขายสถานที่จัดงาน 18.6 ล้าน
อยู่ในประเทศไทย
ครับ
มันใช้บังคับได้เลย